นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
BSD ระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยมากขึ้น ปัจจุบันด้วยความจำเป็นในการเดินทาง ไม่ว่าจะไปทำงาน ไปเที่ยว ประกอบกับสภาพจราจรที่ติดขัด ทำให้เราต้องใช้เวลาอยู่บนท้องถนนมากขึ้นกว่าเดิม แต่ในขณะที่เราทุกคนต้องติดอยู่บนถนนในทุกๆวัน การขับขี่บนท้องถนนนั้นกลับอันตรายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเฉี่ยว การปาด การแซง ล้วนแล้วแต่เสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุมากขึ้น เป้าหมายเพื่อเพิ่มความปลอดภัยลดอุบัติเหตุ เอ บี จี ในฐานะที่บริษัทเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย เราได้พยายามค้นหาสินค้าและระบบที่จะสามารถช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ และช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนน จนเมื่อปีที่ผ่านมา เราได้พัฒนาและผลิตสินค้า BSD หรือเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ช่วยป้องกันการเฉี่ยวชน เปิดประตูชน และได้ผ่านการทดสอบกว่า หนึ่ง ปี จนมั่นใจว่าสินค้าที่ตอบโจทย์ และมีประโยชน์ต่อผู้ขับขี่ ระบบ BSD คืออะไร และมาทำงานอย่างไร BSD เป็นเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่บริเวณมุมขวาและซ้ายด้านหลังของรถ บริเวณใต้กันชน เพื่อทำการตรวจจับจุดบอดระหว่างการขับขี่ เมื่อมีรถขับมาด้านหลัง หรือแซงขึ้นมาด้านข้าง จะมีไฟ แอล อี ดี แจ้งเตือน และหากเป็นจังหวะเดียวกับที่เราจะเลี้ยวออกเปลี่ยนเลน เปิดไฟเลี้ยว จะมีเสียงบัซเซอร์เตือนดังติ๊ดๆ เพื่อเตือนไม่ให้หักเลี้ยวออกไปชนกับรถที่วิ่งแซงขึ้นมาอีกเลนหนึ่ง ระยะการตรวจจับของเซ็นเซอร์อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบสอง เมตร ขึ้นอยู่กับขนาด และรูปทรงของวัตถุด้านหลัง โดยไมโครเวฟเซนเซอร์หรือเรดาร์เซนเซอร์ใช้หลักการทำงาน Doppler Effect เซนเซอร์ปล่อยคลื่นสัญญาณ และรับสัญญาณที่สะท้อนกลับมา ถ้าความเคลื่อนไหวในโซนที่ทำการตรวจจับเปลี่ยนแปลงรูปแบบของสัญญาณที่สะท้อนกลับมา เช่น มีรถขับเข้ามาใกล้ จากที่ก่อนหน้านี้ไม่มี เซนเซอร์จะทำการตอบโต้ด้วยการเปิดไฟ แอล อี ดี หรือส่งเสียงบัซเซอร์เตือน ขึ้นอยู่กับการทำงานของระบบ ควรได้รับการติดตั้งจากช่างผู้เชี่ยวชาญเท่านั้น สินค้า BSD นั้นเป็นสินค้าที่ติดตั้งค่อนข้างยาก ต้องทำการถอดกันชนเดิมของรถออก โดยเฉพาะรถยุโรปจะถอดยากกว่า และต้องทำการติดตั้งในตำแหน่งและองศาที่ถูกต้องเท่านั้น จึงจะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้หลังจากที่ติดตั้งไปแล้ว อาจจะต้องใช้เวลา หนึ่งถึงสอง เดือนในการให้ลูกค้าทดลองใช้งาน และหากพบปัญหาก็ต้องเข้ามารับการตรวจเช็คสินค้า และปรับจุดติดตั้งหรือปรับองศาใหม่ เพื่อแก้ปัญหาและการใช้งานที่ดียิ่งขึ้น นอกจากตัวสินค้าเป็นที่รับรองของทุกรุ่น ยกเว้นรถที่มีกันชนเหล็ก ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่ในการติดตั้งครั้งแรกของรถบางรุ่น อาจจะพบว่าปัญหาที่ใช้งาน เช่น ตรวจจับถี่ไป ตรวจจับบ้าง ไม่ตรวจจับบ้าง ตรวจจับมุมกว้างมากไป เป็นต้น อย่างไรก็ตาม ท่านสามารถเข้ารับบริการตรวจเช็ค แนะนำการใช้งาน และปรับหรือเปลี่ยนสินค้าได้จากช่างผู้เชี่ยวชาญของทางร้าน ในส่วนของการติดตั้งสายไฟต่างๆ ช่างของ เอ บี จี มีประสบการณ์ในการติดตั้งกันขโมย จี พี เอส สัญญาณเตือนถอย และกล้องติดรถต่างๆ มากกว่า ยี่สิบแปด ปี ดังนั้น รูปแบบการติดตั้งสายไฟที่ดีที่สุด และไม่มีผลกระทบต่อไฟรถยนต์ ทั้งญี่ปุ่นและรถยุโรป ควรเลือกช่างที่ชำนาญการ